สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะเล่น วันนี้เราอยู่ในเกม Eyes the horror game นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเป็นกระสืออยู่ในด่านคฤหาสน์เล่นระดับฝันร้าย ถ้าผมเล่นกับกระสือแล้วผมจะเล่นเป็นชาลี ถ้าผมเล่นเป็นชาลีแล้วเราจะเล่นเป็นสุนัขปีศาจ โอเค เริ่มกันเลยดีไหม ระดับฝันร้าย เริ่มเลย อันนี้ผมขออนุญาตข้ามไปเลยครับ แป๊บหนึ่งเฮ้ย หันหน้าสิครับ เฮ้ย เมื่อกี้ใครกดวิ่งอะอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย เนี่ย ตรงเนี้ย ไอ้เชี่ยชิบหายกระสือมานี่พอดีเลย ได้หนึ่งถุงแล้วสองสามถุง สี่ได้สองดวงนะครับ โอเค เก็บถุงเฮ้ยกระสือ เร็ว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 เฮ้ยเสียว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 จริงๆเลย เชี่ยมันลงไปชั้นล่างว่ะ มันลงไปแล้วเราขึ้นบนสิครับ ถ้ามันอยู่บนแล้วเราค่อยลงล่าง โอ้ยเปียโนเปียโน อันนี้ผมจะเล่นเป็นผี3ตัวแล้วครับ ว่ามันเป็นกระสือแล้วชาลีสุนัขปีศาจน่ะเราจะเล่นเชี่ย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 มันมา ผมจะเล่นเป็นผี3ตัวเลยนะครับทุกคน เล่นเป็นผีกระสือชาลีสุนัขปีศาจ เฮ้ยไปดิ มึงอย่าโผล่ออกมานะ อย่า เออดีมาก มึงไม่โผล่ออกมา ถ้ามึงโผล่ออกมานี่กูกดวิ่งเข้าห้องปุ๊บมึงทะลุประตูเข้ามากูก็ตายอยู่ตรงนี้ ตอนนี้มันอยู่ชั้นไหนวะขอดูอายก่อน ไอ้เชี่ยมันอยู่บนว่ะ แต่ว่าเราอยากขึ้นบนอ่ะ ถ้าเกิดเราลงล่างเราตายเลยนะว่าเราไม่ได้กุญแจใต้ดินมา วิ่งเรานี่วิ่งได้3วินาทีทุกคนเข้าใจปะมันไม่ได้วิ่ง6นาทีนะ6นาทีมันอยู่ในภาคใหม่ เชี่ยมันมา เออดีมาก ผมกลัวว่ามันลงไปแล้วลงมา ผมกลัวว่ามันลงไปแล้วมันขึ้นมาอะไรอย่างนั้นอ่ะ นี่ไม่ใช่นะ ผมกลัวมันขึ้นมาเฮ้ยเชี่ยเฮ้ย โอ้ตกใจหมดเลยฮะ เฮ้ยเร็ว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  โอ้ยผมขอทำใจแป๊บนึง เฮ้ย ไอผีเวรเอ้ย ผมขอเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วผมจะไปห้องนู้นนะครับ ผมไม่ได้มีเลื่อย อ้าว ฮะ เมื่อกี้ผมเก็บเลื่อยมาแล้วเหรอ ผมนึกว่าผมไม่ได้เก็บ เชี่ยเราไปตรงนู้นเลยดีกว่า ไอผีเวรเอ้ย เก็บอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอตัดคลิปก่อน เดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน เฮ้ยท่านผู้ชมผมเสียวเมื่อกี้เนี่ย โอ้เกือบตาย เฮ้ยไอผีเวรเอ้ยกระสือ กูเกือบตายเนี่ยมึงทำให้หัวใจกูเต้นหนักมากเลยอะ อย่าลืมนะห้องวาร์ปนี่เราตัดไม้แล้วนะ ตัดไม้อยู่ในห้องวาร์ปเนี่ย เฮ้ย พวกเขาบอกว่าตัวเลขนี้มันเอามาจากห้องนี้มั้ง ตัวเลข โอเคครบพอดีเลยตัวเลข เฮ้ยเร็วเร็วเร็วหน่อยสิวะเฮ้ยเชี่ยมันมา เราได้อาย6ดวง เราไม่ได้ใช้จากอันเลย เราใช้ตอนผีอยู่ชั้นล่างชั้นบนอะไรอย่างงี้น่ะ นี่ไม่ใช่นะ ผมเสียวนะเนี่ยบอกเลย อย่านะ อย่านะ เดี๋ยวแป๊บนึง อย่าขึ้นมานะ เมื่อกี้กูตกใจอยู่หน้าบันไดนี่แหละเกือบตายไอ้สัตว์ อุ้ย กูไม่น่าเล่นกับกระสือเลย ผมเสียวเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นปะเออ ท่านผู้ชมตกใจไหมถ้าท่านผู้ชมตกใจแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ผมขอว้าไปชั้นใต้ดิน ไอ้เวรกูมาชั้นสอง ชั้นสองเนี่ย ไอ้ผีเวรเอ้ย มึงอย่าโผล่มานะ อย่าโผล่มาเชี่ยตรงหน้าบันอุ้ยเชี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นคลื่นว่าวิ่งไหม ท่านผู้ชมเห็นคลื่นว่าวิ่งไหมอยู่ตรงเนี้ยคลื่นที่วิ่งอ่ะมันเขียนว่าวิ่ง ท่านผู้ชมเห็นข้างบนนี้ไหมไหมเนี่ย กูเกือบตายสัตว์ ผีมันอยู่ชั้นล่างอีดอก ผมจะลงไปชั้นล่างเนี่ย หรือว่าให้ผมขึ้นไปชั้นบนแล้วให้ผมวาร์ปใหม่ดีไหม ก็ดีอยู่นะ แต่ว่าทำไมเราไม่ขึ้นไปวะ เชี่ยมันกำลังขึ้นมาว่ะ ขอให้มึงไปชั้นบนเถอะ ขอร้องเถอะ เฮ้ย จะไปหรือไม่ไป เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้เราลืมเอากุญแจใต้ดิน เชี่ย โอเคมึงลงล่างไปนะ กูลืมเอากุญแจชั้นใต้ดินเนี่ย ผมพูดจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวผมขอตัดคลิป โอเค ผมกลัวจะมาชั้นนี้อีก โอเค โอเค โอ้เหนื่อยเหลือเกิน นั่นไงผมว่าละ นี่ไง นี่ไง เออ ถ้าเกิดผีมันโผล่มาตรงนู้นเรารีบวิ่งหนีเลย อันนี้ผมต้องมาว้าใหม่อีกใช่ไหมเนี่ย ผมเสียวนะเนี่ยบอกเลย เฮ้ย โอเค ผมขอว้าไปชั้นใต้ดินดีกว่า ผมต้องขึ้นมาว้าใหม่ เชี่ยกระสือมันมานี่พอดีเลย ขอว้าไปชั้นใต้ดิน เออ มันต้องแบบนี้ดิวะ เออ เกมนี้ก็ฉลาดนะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เฮ้ย เดินไปสิครับ เชี่ย เชี่ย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  เชี่ยมันเขียนขึ้นมาวิ่งเหรอ แอบดูตรงนี้ได้ไหม แอบดูตรงนี้ได้ด้วยอ่ะ เห็นไหมท่านผู้ชม เชี่ยมันขึ้นไปแล้วว่ะ ไม่เอาดีกว่า ผมจะไปนู่นเลย มึงอย่าลงมานะ ลงมากูชิบหายเลยนะ ระดับฝันร้ายนี่มันจะยากที่สุดเลย ผมพูดตรงๆเลย เชี่ยมันมาเลยว่ะ อ้าวไปแล้วเหรอ โอ้โห ผมเสียวเสียวจริงๆ เก็บเก็บเก็บ ผมจะเล่นเป็นด่านโรงพยาบาลแล้วด่านโรงเรียนนะ เล่นเป็นระดับฝันร้ายอ่ะ เชี่ยมันมา อะไรกูสิ ว้ายหนีหนีเข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อน ท่านผู้ชมผมต้องรอ cooldown วิ่งเสร็จก่อน รอ cooldown วิ่งเสร็จ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ผมรอ cooldown วิ่งเสร็จสักที โอเค ดูอายก่อน เชี่ยมันลงมาว่ะ แต่ว่ามันอยู่ชั้นสองน่ะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ไม่สบายใจอ่ะ ไม่มีความสบายใจเลยเว้ย อย่า เชี่ยมันมาแล้วว่ะ เมื่อไหร่มันจะไปตรงนู้นเนี่ย เฮ้ยมึงไปทางนู้นได้ไหมกูรำคาญมึงเนี่ย วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยเร็ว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 โอเค โอเคครับท่านผู้ชมต่อไปเป็นผีชาลีนะ โอเคต่อไปเป็นผีชาลีนะ ต่อไปเป็นผีชาลี โอเค ต่อไปเป็นผีชาลีนะครับ แล้วต่อไปเล่นเป็นสุนัขปีศาจต่อไป เชี่ยเชี่ยเชี่ยมันว้ามาตรงนี้เหรอ เชี่ยไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ผมเล่นกับกระสือเกือบตายท่านผู้ชมเห็นปะ เฮ้ย ไอเชี่ยตอนนี้มันอยู่ด้านบนว่ะเชี่ยมันกำลังวาร์ปว่ะ ไอ้นี่เก่งแต่วาร์ปว่ะ ว่าแต่ทำไมพวกมันอันนั้นจังวะ ชิบหายจริงๆเลยนะเนี่ยไอ้ผีเวร เชี่ย มันมาตรงเราเหรอ เชี่ยมันอยู่ไหนวะ เปียโนส้นตีนอีกละ กูรำคาญเสียงเปียโนอะ เชี่ย มึงอย่าโผล่มานะ อย่ามาอย่ามา ผมขอแอบดูมันดีกว่า ถ้าเกิดมันโผล่มาข้างหลังแล้วจะทำไงวะ เออ มันอยู่ไหนวะ ไอ้เชี่ยมันกำลังลงมาว่ะว้ามันลงมาพอดีเลย โอ้ยัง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 นะ โอเคตรงนี้มีเยอะอยู่นะ โอเคดูอายก่อนเฮ้ยอย่าเปิดประตูสิ เชี่ยตอนนี้อยู่ด้านบนว่ะแต่ว่าเราก็อยากขึ้นบนนะเราลงล่างนี้เราตายเลยนะว่าเราไม่ได้มีกุญแจใต้ดินเข้าใจไหม เออ ผมอยากขึ้นชั้นบนเป็นสวรรค์ เชี่ยทำไมมันไม่ลงมาวะ ฮะมันมาแล้วเหรอ ชาลีขอให้ลงไปชั้นล่าง ขอร้องไอ้เวร มันขึ้นไปชั้นบนทำไมวะ เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลย ทำอายกูบ่นเลยเนี่ยเห็นไหม หรือว่ามันวาร์ปไปชั้นบนไปชั้นล่างใช่ไหมเนี่ยลองขึ้นไปดีไหม ผมขอตัดคลิปก่อนเร็ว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 เสียวเสียวเสียว เชี่ยมันมาเลยเสียวเสียวเสียว ไอ้ผีชาลีนี่ เร็ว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  ทำไมมันอันนั้นจังวะ ทำไมเอ้ยไปสิ ผมกลัวมันขึ้นมา ผมเสียวอะเสียวเสียวเสียว มันอยู่ไหนวะ เชี่ยมันอยู่ตรงเราแล้วอะ ผีชาลีนี้ เร็ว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  เออแบบนี้แหละ รีบไปเร็วๆโอ้ยตกใจ ตกใจ ตอนนี้ยังได้8ถุงเลยนะครับทำไมน้อยจังวะ มึงไม่ให้กูหรอเนี่ยฮะเออ9ถุงละ มึงอย่าโผล่มานะเก็บนะเนี่ย โอเคกุญแจใต้ดิน กูต้องลงไปอีกใช่ไหมเนี่ย ที่แน่ๆมันว้าไปละ เชี่ยมันไปชั้นสองว่ะเพราะฉะนั้นเรารีบไป ผมกลัวมันขึ้นมา ชาลีมึงลงไปชั้นล่างได้ไหม มึงอย่าว้ามาตรงนี้นะ ผมเสียวนะเนี่ยบอกเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เสียวจังเลย เชี่ย มันอยู่ตรงไหนวะ เชี่ยมันอยู่ตรงเราแล้ววะ ว้าย เชี่ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่านะอย่านะพวกมึง เอ้ยไอผีชาลีมึงอยู่ไหนวะเชี่ยมันอยู่ชั้นล่างวะ เพราะฉะนั้นเรารีบไปชั้นล่างแล้วว้าไป ได้กี่ถุงแล้วเนี่ย17ถุงนะครับ ถ้าผมตายนี่ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผมตายผมเล่นเป็นฟุตบอยดีปะวะหรือว่าเริ่มใหม่กับผีชาลีเออมันต้องแบบนี้ดิวะเออเกมนี้ก็ฉลาดนะ ฉลาดเชื่อใจกูเนี่ย เสียวเสียวเสียวผมไปนู่นดีปะวะ โอเคงั้นพอก่อนงั้นพอก่อนไม่งั้นเราจะไม่ปลอดภัยนะ ชิบหายละอายนี่เหลือดวงเดียวนี่เมื่อกี้ผมหาก็ไปเก็บนะว้าไปไหนวะ เชี่ย ไม่เอาดีกว่าผมจะไปนู่นเลย มึงมานี่ตกใจที่สุดเลยนะครับชาลีจะยากที่สุดถ้าเราเล่นเป็นสุนัขปีศาจนี่โยนเนื้อแล้วเราก็ไปได้สบายใจแล้วนะเออไม่ใช่ว่าอะไรอย่างนั้นก็ไม่รู้นะ ได้25ถุงแล้วว่ะ เรารีบไปดีกว่าเดี๋ยวเราตาย เมื่อกี้ผมมีปัญหานิดนึงเอาเชี่ย ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย ว้ายนะ เล่นต่อ เล่นต่อนะครับทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอรอ cooldown วิ่งเสร็จก่อน โอเคครับท่านผู้ชมครับผมรอ cooldown วิ่งเสร็จละ ได้เวลาอันนั้นแล้ว ยังขาดอีก3ถุงอ่ะ2ถุงแล้วอ่ะ เฮ้ยถุงนึง ชิบหายละผมลืมเก็บอยู่ข้างบนจริงๆผมพูดจริงๆเลยนะเนี่ยผมอยากมาชั้นกลางแล้วขึ้นไปชั้นบนแล้วเก็บแล้ววาร์ปมาชั้น2เนี่ย อายผมก็บดอ่ะ ผมขอลองขึ้นไปดูซิเฮ้ยตรงนี้มีอายอยู่อ่ะ เชี่ย เฮ้ยเสียวเว้ย ไอ้เชี่ยโคตรเสียวเลยทุกคน ผมต้องรอ cooldown วิ่งเสร็จก่อนโอเคครับท่านผู้ชมครับผมหาก็โฆษณามาผมขอเชี่ยมันอยู่ชั้นล่าง งั้นกูรีบขึ้นไปนี่ไม่เอาดีกว่าไม่สบายใจอ่ะเราต้องรอวิ่งก่อนไม่งั้นเราจะไม่ปลอดภัยนะ นั่นไงว่าละถ้าเราไม่ปลอดภัยนี้เรามีโอกาสตายเลย เร็วๆหน่อยอายกูเหลือดวงเดียวเนี่ย ผมต้องรอ cooldown วิ่งเสร็จก่อน ผมขอตัดคลิป cooldown วิ่งเสร็จสักที ผมขอให้ชาลีลงไปชั้นล่าง ให้ผีชาลีอยู่ชั้นล่างตลอดแล้ว เชี่ยตอนนี้อยู่ด้านล่างว่ะ รีบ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  นั่นไงว่าละ เฮ้ยเร็วหน่อยสิวะ เสียวนะเนี่ย เร็วเร็วเร็วโอเคผมว้าไปห้องพาก่อน โอเคผมมาห้องพาได้ละได้สักที ผมขอว้าไปชั้น2ถ้าชั้นใต้ดิน ขอฆ่าตัวตาย ไม่เอาไม่เอา ขอชั้น มันต้องเป็นแบบนี้ดิวะ ผมนึกว่าชั้นใต้ดิน ห้องครัวมันเป็นสีเขียวอะ ผมต้องรอวิ่งก่อน ไม่งั้นไม่ปลอดภัยหรือว่าผมเดินไปเลยวะ เดินไปเลยก็ได้ เร็ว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 เสียว โอเค ต่อไปเป็นสุนัขด่านนะ ระดับฝันร้าย เริ่มเลยอยู่ในด่านคฤหาสน์ เดี๋ยววันหลังเราจะทำเป็นด่านโรงพยาบาลแล้วโรงเรียนนะ โอเค ว่าแต่ว่า เชี่ยมันมาแล้วว่ะเอ้ยผมลืมกดอะไรเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนี้ก็มีโยนเนื้อใส่นี่ได้ปะไม่ได้อะ เอ้ยไม่ใช่อันนี้สิ เร็วๆหน่อย เชี่ยมันมาแล้วว่ะ โยนเนื้อใส่นี่ มึงอย่าทะลุเข้ามานะ เชี่ยมันกำลังลงไปว่ะ เร็วๆหน่อย กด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  เร็วๆหน่อย ผมจะ โอเค โอเค ผู้ใดมันจะไปเนี่ยไปได้ไหม มึงไม่ไปเหรอ มึงอย่าขึ้นมาแล้วมึงอย่าลงมานะ เสียวนะเนี่ย เสียวตรงหน้าบันไดอ่ะ อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นเคลื่อนมาวิ่งอยู่ข้างบนไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเพื่อนเคลื่อนมาวิ่งอยู่ข้างบนอ่ะ เฮ้ยผมกลัวตรงบันไดที่สุดเลยครับผมพูดตรงๆเลย อันนี้มีสี่ดวง เชื่อตอนนี้อยู่ด้านบนว่ะ ผมอยากขึ้นด้านบนมากที่สุดเลยครับถ้าเกิดลงล่างตาย เมื่อกี้ท่านผู้ชมได้ยินผมบอกแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นกระสือชาลีเนี่ยโยนเนื้อใส่นี่ดู ฮะทะลุเลยเหรอ ทำไมมันทะลุเลยวะ เชี่ยตอนนี้อยู่เอามันขึ้นไปทำหาสแต็กเลยวะ ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องไม่ตลกไม่ตลกดื้อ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  ถ้าเกิดเราอยู่ตรง โอ้ยเชี่ยโอ้ เอา มันขึ้นไป ทำหาอะไรวะ เออมันลงไปชั้นล่างดีแล้ว มึงอย่าขึ้นมานะ ผมเสียวนะเนี่ย ผมเสียวอะ เฮ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมผมลืมกดเล่นชักเนี่ย เอาช่างมันไปเชี่ย เสียวเสียวเสียว ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมลืมกดลิ้นชักน่ะผมพูดตรงๆนะเนี่ยอยู่ชั้น2เนี่ย ขออายก่อน มึงอย่าขึ้นมาอีกนะ เดี๋ยวตอนเราอยู่ชั้นล่างเราโยนเนื้อแล้วเราจะค่อยขึ้นไปชั้นบนเลยไป ไม่ใช่ชั้น2เนี่ย เฮ้ยเก็บเก็บเก็บเดี๋ยวผีมันโผล่มาตรงนู้น เชี่ยมอยู่ใกล้โอเคเล่นต่อนะครับทุกคน โอเค เมื่อกี้สมองผมไม่ดีเลยครับ ชิบหายกูตายเพราะตรงนี้แน่นอน เฮ้ยกูเสียวเว้ย เสียวเนี่ย ผมเสียวจริงๆเลย โอเคงั้นไปก่อน โอเคเอ้ยไม่งั้นเราจะไม่ปลอดภัยนะถ้าเกิดเราไม่มีวิ่งอ่ะ โอเคครับท่านผู้ชมครับผมก็รอครูดาววิ่งเสร็จสักที ผมกลัวมันมา ผมกลัวกูดบอยอ่ะ เร็วเร็วเร็วหน่อย มึงอยู่ชั้นล่างนะมึงอย่าขึ้นมานะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยกูเข้าห้องก่อน เฮ้ยเก็บอายสิบ้า เดี๋ยวพาวเดี๋ยวต่อพาวโคตรไวเลยครับทุกคน เมื่อกี้ผมเก็บแล้วเหรออยู่ตรงนู้นอ่ะ ผมจำไม่ผิดเลยอ๋อเก็บแล้วเก็บแล้วนี่หว่า แล้วไปตรงนู้นดีกว่า ท่านผู้ชมนึกว่ามันมีชั้นสี่ด้วยเหรอชั้นสี่ ตอนนี้มันอยู่ไหนวะ เชื่อมันอยู่ใกล้ๆห้องเท้าอ่ะ งั้นเรารีบไป เก็บอาย เก็บถุงเงิน โอเคได้เวลาว้าไปแล้วทุกคน ขอชั้นใต้ดินถ้ามันต้องเป็นแบบนี้ น่ารักหน่อย เนื้อนี้ยังไม่ได้ใช้สักอันเลยนะ ผมกลัวมันลงมา โอเคงั้นพอก่อนงั้นพอก่อนไม่งั้นเราจะไม่ปลอดภัยนะเราเหลือ3ดวง รอให้มันขึ้นไปชั้นบนก่อนเฮ้ยลงมาทำไมวะ เฮ้ยมันไม่กินเนื้อเหรอวะ โอเค ไอหมาเวนเอ้ย มึงทำให้กูเสียวหลังชิบหาย ชิบหาย เข้าเข้าเข้าโอ้เสียว หมามันวิ่งเร็วนะเนี่ยมันไม่ได้วิ่งช้านะ เอ้ามันไม่กินเนื้อเหรอ เฮ้ยท่านผู้ชมมันไม่กินเนื้อ เมื่อกี้ผมโยนแล้วนะ มึงอิ่มแล้วเหรอ ผมว่ามันไม่น่าจะกินเลยอะ โอเคงั้นพอก่อนไม่งั้นเราจะไม่ปลอดภัยไม่งั้นเราจะวิ่ง วิ่งไม่ได้ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนคลิปมันยาวเกินไปละเนื้อทำไมมันไม่กินวะ ถ้าเกิดเราโยนเนื้อเราลองถอยหลัง ถ้ามันไม่กินแล้วเรากดวิ่งเลยซะไอหมาเวร มันนะเชี่ยเชี่ยเชี่ยกินไหมกินไหมกินไหม เกือบตายครับ ทำไมสุนัขปีศาจมันไม่ได้เรื่องเลยวะ ผมจะเล่นผ่านอยู่เหรอเนี่ยเมื่อกี้ผมโยนเนื้อแล้วมันไม่กินเลยอ่ะ เออไอ้บ้า เมื่อกี้ผมโยนเนื้อให้มันแล้วเมื่อกี้ผมตายแล้วเมื่อกี้ผมตายแล้วผมก็เลยเริ่มใหม่ผมก็เลยตัดคลิปเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นปะ ผมรำคาญไอ้กุ๊ดเนี่ย ไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ใช้สักดวงเลย ชิบหายละไอ้นี่เหลือดวงเดียว ทำไมมันไม่กินเนื้อเลยวะผมงงหมดอ่ะ ผมว่า ผมหาก็มาถึงที่นี่เนี่ยเหนื่อยเหลือเกิน เชี่ยมันกำลังลงมาว่ะ บ๊ายบายกูโดนกูผ่านแล้วโอเค หุ้ยแล้วใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับโอ้ท่านผู้ชมเห็นปะเมื่อกี้ผมโยนเนื้ออยู่ในห้องขังคุกเนี่ยเมื่อกี้ผมโยนเนื้อให้มันแล้วมันไม่กินอ่ะท่านผู้ชมเห็นปะอยู่ห้องคุกน่ะ เฮ้ย ไอ้กู๊ดบอยนี่ โอเคแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย